ว่าพี่วาวกินเค้กไหมหนูมาให้กิน
ไม่กินไม่เอาพี่ไม่หิวออกไปไม่ต้องมายุ่ง
โอ้ วีว่าไม่เป็นไรนะ
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน
กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ
แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
อ้าววีว่าลืมรองเท้าแล้วก็ไม่เก็บเหรอเนี่ยอืมแต่ว่าตอนเด็กๆเราลืมรองเท้าแม่ก็เก็บให้นะไม่เป็นไรหรอกเราเป็นพี่เราเก็บให้วีว่าได้หมด
พี่วาพี่วาเขาขอยืมเสื้อตัวนี้ไปโรงเรียนได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
อุ้ยขอบคุณมากมากเลยพี่วาใจดีมากเลยนะ
โอเคโอเค
งั้นเขาขอยืมสองวันเลยนะ
โอเคได้ได้ได้
อุ้ยขอบคุณนะไปแหละ
บ๊ายบาย
พี่วาพี่วามาเล่นกับนางว่าหน่อยสิ
ได้สิได้สิไหนว่าจะเล่นอะไร
เล่นรถ
นี่ไหนไหนไหนมาให้พี่เป็นตัวไหนมาเล่นยังไง
ให้เล่นตัวตัวนี้
พี่วาทำอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงกำลังจะระบายสีนี่ไง
อืมสวยจังเลย ได้ เออ ว่า
เพราะว่า
อุ้ยเขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจนะพี่ว่าคือมือเขามันโดนนะเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเขาขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เองเดี๋ยวเขาระบายใหม่ก็ได้
อุ้ยแต่มันเยอะมากเลยนะเขาขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกระบายใหม่นิดเดียวเอง
โอ้ยเขาขอโทษจริงๆนะพี่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเลย
ก็บอกแล้วไงไม่เป็นไรระบายใหม่ได้
พี่วาน่ารักมากๆเลยไม่โกรธน้องด้วย
พี่วาพี่วาทำผมให้ว่าหน่อยสิ
ได้สิมาหาหลังเลยเดี๋ยวพี่ทำให้ นี่ว่ารู้ไหมว่าตอนเด็กๆอ่ะคุณแม่ก็ทำผมแบบนี้ให้พี่วาวเหมือนกันนะแล้วก็หวีผมให้ด้วยนะรู้ไหม
จริงเหรอคะ
จริงสินี่
เอ๊ะใส่คู่ไหนดีนะคู่นี้ไม่เอาอ่ะ มีแต่คู่น้อยๆแบบเนี้ยไปหาที่อื่นดีกว่า
โอ๊ยอะไรเนี่ยทำไมรื้อรองเท้าแล้วว่าไม่ยอมเก็บเนี่ยจะขึ้นปหนึ่งแล้วนะเนี่ย หืม เท้าก็จัดไม่เรียบร้อย
พี่วาทำอะไรอ่ะ
ทำงานส่งครูนะสิ
อืม อุ้ยอะไรอ่ะ
วาวาทำไมทำอย่างนี้ล่ะของเขาส่งครูนะ
เขาขอโทษเขาไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่ทำแล้ว
ทำไมพี่วาต้องโกรธเราขนาดนี้ด้วยอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจซะหน่อย
พี่ว่าพี่ว่าวีผมไม่ว่าหน่อยสิ
โอ้ยวีว่าโตแล้วนะรู้จักหวีเองซะบ้างสิวีว่าพี่ไม่ทำให้หรอก
ทำไมแค่นี้ต้องหนูหนูด้วย
อุ๊ยอะไรอ่ะ โอ๊ยโคนันทำไมหนูอือไม่เป็นที่อย่างนี้ล่ะเนี่ยฮะ
พี่วาวพี่วาวเล่นกับหนูหน่อยสิหนูไม่มีเพื่อนเล่นเลย
ไม่วีว่าก็เล่นคนเดียวไปสิที่จะนอน
ทำไมแค่นี้ต้องดุเราด้วย
พี่วาขอยืมเสื้อตัวนี้หน่อยได้ไหม
โอ้ยวายืมอีกแล้วเหรอเมื่อวานก็เพิ่งยืมไปเองนะยังไม่เอาคืนเลยเอามานี่ไม่ให้
พี่วาวพี่วาวกินเค้กไหมหนูมาให้กิน
ไม่กินไม่เอาพี่ไม่หิวออกไปไม่ต้องมายุ่ง
โอ้ วีว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยววีว่าไปล้างตัวในห้องน้ำก่อนเดี๋ยวเค้กเนี่ยพี่เก็บให้นะ จะทิ้งก็เสียดาย อืม อร่อย พี่วาวมีอะไรก็บอกกันได้นะ เราเป็นพี่น้องกันน่ะ อย่าเก็บไว้คนเดียว
พี่วาพี่วาวีว่าทำอะไรผิดกับพี่วาเหรอ ทำไมถึงพี่วาอะโกรธน้องวีว่าล่ะ ก็เกิดน้องก็เกิดพี่วาโกรธหนูหนูขอโทษนะ หนูไม่ชอบพี่วาแบบนี้เลยอยากหนูอยากให้พี่วากลับมาเป็นคนเดิม
หรือว่าเค้กที่น้องซื้อให้มันไม่อร่อยอ่ะ เดี๋ยวให้น้องซื้อให้ใหม่ก็ได้นะพี่วาว อืม เอาทุเรียนไหมช่วงนี้กำลังออกเลยนะพี่วาวมันก็จะแบบนิ่มๆหน่อยอ่ะ
ที่จริงมันก็ไม่ใช่ความผิดของวาวากับวีว่าหรอก พี่เป็นคนผิดเอง เพราะว่าพี่เป็น เป็น เป็นประจำเดือนอะ
ฮะ
อะไร
อะไรนะ
นะ พี่
พี่วาวเป็นประจำเดือน
วาเป็นประจำเดือน
พี่ต้องขอโทษด้วยนะว่าวากับวีว่าที่วันนี้ทำอะไรไม่ดีด้วย เพราะว่าพี่อ่ะเพิ่งเป็นประจำเดือนครั้งแรก แต่ต่อจากเนี้ยมันจะไม่มีแล้วล่ะ มานี่สิมาให้พี่กอดหน่อย